วันนี้จะขอบรรยายธรรมเรื่องเวสสันดรชาดก กัณฑ์ที่แปดคือกัณฑ์กุมาร ชูชก ไปถึงสระโบกขรณีเวลาจวนค่ำ มองเห็นช่อฟ้าอยู่ริบๆ แต่มาคิดเห็นว่าถ้าจะเข้าไปทูลขอพระกัณหาพระชารีในเวลาที่นางมัทรีอยู่เห็นจะไม่ได้ รอไว้วันรุ่งขึ้นให้พระนางออกไปป่าเสียก่อนดีกว่า เพราะธรรมดาสตรีมักจะมีนิสัยเหนียวแน่น ไม่ยอมยกให้แน่ เมื่อสามีจะทำทานมักจะทำลายเสีย คิดเช่นนั้นแล้ว ชูชกจึงปีนขึ้นไปนอนบนชะง่อนเขา เพื่อให้พ้นภัยจากสัตว์ร้าย ในคืนวันนั้น พระนางมัทรีทรงพระสุบินนิมิตว่า มีบุรุษกำยำร่ำสันคนหนึ่ง ถือดาบพังประตูเข้ามา แล้วตัดแขนควักในตา และแหวะอกควักเอาดวงใจ พระนางตกใจตื่นขึ้น รีบเสด็จไปเฝ้าพระเวสสันดร ขอให้ช่วยทำนายฝัน พระเวสสันดรทรงทราบเหตุว่าวันรุ่งขึ้น จะมียาจกมาขอพระกัณหาพระชารี ครั้นจะทำนายไปตามจริง ก็กลัวพระนางมัทรีจะไม่ยอมจากสองกุมารไป จึงทำนายโดยโวหารกลบเกลื่อนเสียว่า การที่ฝันเช่นนี้ก็เพราะ แต่ก่อนนางได้รับความสุขสบาย ครั้นมาตกทุกข์ได้ยาก ถ้าทั้งสี่วิปริตไป จึงได้สุบินนิมิตผิดประหลาดเช่นนั้น พระนางก็ยังไม่ไว้วางพระทัย ครั้นรุ่งขึ้น พระนางก็ปลุกพระกัณหาพระชารีขึ้นสรงน้ำ แล้วรำพันสั่งสอน และพามาฝากฝังกับพระเวสสันดร เมื่อเสด็จแล้วก็ไปหาผลไม้ในป่า ฝ่ายชูชก ครั้นรุ่งขึ้นเช้า ก็เดินทางไปยังอาสมพระเวสสันดร พระเวสสันดรเห็น ก็ให้พระกชารีพระกัณหา ออกไปเชิญเข้ามา ชูชก จึงขู่เด็กทั้งสองเพื่อให้กลัว คิดว่าเมื่อขอไปได้แล้ว จะได้ใช้สอยง่ายๆ ก่อนที่จะทูลขอพระกัณหา พระชารีกับจากพระเวสสันดร และได้พูดหว่านล้อมชักเอาแม่น้ำทั้งห้า คงคายมนา อจิรวดีสรภูมหิ เข้ามาเปรียบเทียบน้ำพระทัยอันเต็มเปี่ยมไปด้วยความกรุณาของพระเวสสันดรเสียก่อน แล้วจึงขอต่อหน้า พระเวสสันดร ก็ขอให้รอนางมัทรีก่อน ชูชกว่าไม่ได้ เพราะวิสัยสตรีย่อมไม่ยอมยกให้แน่นอน พระเวสสันดรขอให้ชูชก ไปสู่สำนักพระเจ้ากรุงสัญชัย เพื่อจะได้รับพระราชทานทรัพย์สมบัติ แต่ชูชกว่าไม่ได้ เพราะพระเจ้ากรุงสัญชัยจะหาว่าร่อรวงเอาพระราชนัดดาไป อาจจะต้องโทษ ดังนั้นขอพาสองกุมารไปสู่เมืองกริงคราชเสียในวันนี้ เมื่อพระกัณหาพระชารีทราบดังนั้น ก็กลัวพากันหนีไปซ่อนอยู่ในสระบัว เวลาลงก็ถอยหลังลงไป แล้วเอาใบบัวมาบังตัวเสียไม่ให้เห็น ครั้นชูชกแลหาไม่เห็นสองกุมาร ก็ตัดพ้อพระเวสสันดรว่าพยักหน้าให้ลูกหนี หาว่าพูดจาตลบตะแรงต่างๆ พระเวสสันดรจึงออกมาตามรอยเท้า ไปถึงสระทรงทราบว่าสองกุมารอยู่ในสระบัวนั้น จึงตรัสเรียกให้ขึ้นมาโดยรำพันว่า เราเป็นลูกกษัตริย์ ไม่ควรให้ใครมาติเตียนได้ และเปรียบเทียบสองกุมารเป็นสำเภา ซึ่งจะนำพระองค์ให้ไปถึงพระนิพพาน ขอให้ขึ้นมาช่วยยกปิยบุตรทาน พระชารีก็ขึ้นมา พระองค์จึงตรัสเรียกแก้วกันหา แก้วกันหาก็ขึ้นมา สองกุมารกอดพระบาทพระบิดา แล้วสามกษัตริย์ก็ทรงกันแสง พระเวสสันดร จึงยอมยกสองกุมารและมอบเป็นทานแก่ชูชกไป ขณะนั้นบังเกิดความมหัศจรรย์แผ่นดินไหว ฝูงสัตว์ต่างพากันแตกตื่น เขาพระสุเมรุก็เอนเอียง น้ำในมหาสมุทร ก็บันดาลฟุ้งเป็นฝอยฟอง พญานาคขึ้นมาลอยอยู่บนผิวน้ำ พญาครุฑบินขึ้นเล่นลมบ้าง อากาศเกิดวิปริตและฝนตก เทวดาทั้งหลายพากันอนุโมทนา เมื่อชูชก ได้รับพระราชทานสองกุมารแล้ว ก็เฆี่ยนตีต่อหน้าพระเวสสันดร พระองค์ก็ทรงนิ่งเสีย พระชารีจึงหันหน้ามาปรับทุกข์กับพระกัณหา เมื่อชูชกเฆี่ยนตีมากๆเข้า สองพระกุมารก็รำพันถึงเรื่องต่างๆที่เกี่ยวกับพระบิดามารดาและบุตร พระเวสสันดรเมื่อได้ยินคำรำพันประจวบกับเหตุการณ์ที่รุนแรงเช่นนั้นก็เกิดโทสะคิดจะฆ่าชูชกเสียเพราะ ชูชกตีสองกุมารต่อหน้า พระองค์ โดยไม่ได้ยำเกรงและเปรียบชูชกเหมือนพรานเบ็ด พระองค์ดุจปลา สองกุมารดุจน้ำพระโพธิญาณเปรียบประดุจไซว่าชูชก ทำเช่นนั้น เหมือนกับพรานเบ็ดมาตีปลาหน้าไซ กระทุ่มน้ำให้ปลาตื่น คือไม่ให้พระองค์อันเป็นเสมือนปลาเข้าไปยังไซ คือพระโพธิญาณ แต่ในที่สุด พระองค์ก็ทรงระงับโทสะเสียได้ชูชก จึงพาสองกุมารและเฆี่ยนตีเรื่อยไป พอเวลาพบค่ำย่ำสนธยา พราหมณ์ก็พาสองดรุณเยาวเรศร่วงรับประตูป่า โดยประการดังแสดงมานี้ ข้อคิดหนึ่ง ความเป็นผู้รู้จักกาลเทศะไม่ผลีผามเข้าไปขอรอจนพระมัทรีเข้าป่าจึงเข้าเฝ้าเพื่อขอสองกุมารเป็นเหตุให้ชูชกประสบผลสำเร็จในสิ่งที่ตนปรารถนา ดังภาษิตโบราณว่าช้าช้าได้พระเล่มงาม ด่วนได้ด้วยสามผีผามมักจะพลิกแพลง ช้าเป็นการนานเป็นคุณ รู้จักโอกาสมีมารยาท กล้าพูดกล้าหาญใจเย็นเป็นสำเร็จ เพราะถ้อยคำของคนยาก และความปรารถนาของคนยากเป็นโชคลาภและเสียงเพลงของนักบุญ สอง พ่อแม่ทุกคนรักลูกเหมือนกันแต่เป็นห่วงไม่เท่ากัน ห่วงหญิงมากกว่าห่วงชายเพราะ ท่านเปรียบไว้ว่า ลูกหญิงเหมือนข้าวสารลูกชายเหมือนข้าวเปลือก หญิงนั้นยิ่งโตเป็นสาวยิ่งยุ่ง ยิ่งสวยก็ยิ่งยุ่งมากขึ้น สาม สติเตสังนิวรัง สติเป็นเครื่องป้องกันอันตรายทั้งปวงได้ ขันติ สาหัสวารณาขันติ ป้องกันความหุนหันพลันแล่นได้เป็นเหตุให้พระเวสสันดรไม่ประหารชูชกด้วยพระขรรค์ เมื่อถูกชูชกประณามและเฆี่ยนตีพระชารีพระกัณหาต่อหน้าพระพักตร์ สี่วิสัยหญิงนั้น แม้จะมากอยู่ด้วยเมตตากรุณา ชอบปลดเปลื้องทุกข์แก่ผู้อื่นก็จริง แต่เว้นอย่างเดียวที่หญิงไม่มีวันจะสละสิ่งนั้นได้คือลูก ผู้บูชากันกุมารย่อมประสบความสำเร็จในสิ่งที่พึงปรารถนา ครั้นตายไปได้ไปเกิดใน ชกามาพจรสวรรค์ ในสมัยที่พระศรีอริยเมตไตรมาอุบัติ ก็จะได้พบพระศาสนา พระองค์จะได้ถือปฏิสนธิในตระกูล กษัตริย์ ตลอดจนได้สดับตับฟังพระสัทธรรมเทศนาของพระองค์ แล้วบรรลุพระอรหัตผล พร้อมด้วยปฏิสัมภิทาทั้งสี่ ด้วยบุญราศีที่ได้อบรมไว้ กันกุมารมีหนึ่งร้อยหนึ่งพระคาถาพัน บรรเลงเพลงโอดเชิดชิง ประกอบกิริยาที่ชูชก พาพระกัณหาพระชาลีเดินทางไป ถูกชูชกเฆี่ยนตีร้องไห้เสียทีหนึ่ง แล้วก็เดินตามไปใหม่สลับกันดังนี้ตลอดทาง ก็ขอจบพระคาถาพันกันที่แปดไว้เพียงเท่านี้นะคะ สาธุ สาธุ สาธุ